สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Rainbowpolis ช่องที่จะพาท่านมารู้จักประโยชน์ต่างๆ ที่มีอยู่ในอาหารจากธรรมชาติที่อาจไม่เคยรู้ เหลือเชื่อกินแตงโมอยู่บ่อยๆ ไม่น่าพลาด อากาศร้อนๆ ได้น้ำแตงโมปั่นหอมๆ ดื่มแล้วเย็นชื่นใจน่าดูเลยนะคะ แตงโมที่มีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะ เช่น แตงจีน บักโม บะเต้า เป็นต้น แตงโมเป็นพืชที่มาจากทะเลทรายคาลาฮารี ในทวีปแอฟริกานู่นนะคะ ชาติแรกที่ปลูกแตงโมไว้รับประทานก็คือชาวอียิปต์เมื่อราว สี่พัน ปีมาแล้วนะคะ แตงโมนั้นมีหลายสายพันธุ์ รสชาติและรูปทรงก็จะแตกต่างกันออกไป ที่รู้จักกันดีได้แก่ พันธุ์ที่มีเมล็ดเช่น แตงโมจินตลา แตงโมตอร์ปิโด กินรี และอีกสายพันธุ์ก็คือแตงโมไร้เมล็ด และสุดท้ายคือแตงโมที่ปลูกเอาไว้สำหรับกินเมล็ด ที่นิยมนำเมล็ดมาคั่วที่เราเรียกกันว่าเม็ดก๋วยจีไงล่ะคะ สรรพคุณในแตงโมนะคะ มีสรรพคุณหลากหลายมากมายที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง และยังเป็นยาที่ช่วยบรรเทาอาการได้หลายโรคเลยนะคะ ข้อแรก แตงโมมีสารไลโคปีนในปริมาณที่สูง สารชนิดนี้มีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง ข้อสอง ในแตงโมมีกรดอะมิโนที่สำคัญชื่อว่าซิทรูลีน ที่จะช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ ข้อสามนะคะ เปลือกและเนื้อแตงโมนั้นมีฤทธิ์คล้ายยาไวอาก้า ช่วยแก้อาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ การรับประทานแตงโมจะช่วยกระตุ้นหลอดเลือดให้คลายตัว ช่วยให้ระบบหมุนเวียนเลือดทำงานได้ดี มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อสี่ การรับประทานเมล็ดแตงโมเป็นประจำ สามารถช่วยบำรุงปอด แก้เบาหวาน บำรุงสมอง บำรุงร่างกาย ช่วยควบคุมและลดความดันโลหิต นอกจากนี้ก็ยังเป็นยาถ่ายพยาธิตามธรรมชาติอีกด้วย ข้อห้านะคะ ใครชอบทานน้ำแตงโม มีข่าวดีค่ะ เพราะจะช่วยลดไข้ แก้คอแห้ง และยังช่วยรักษาแผลในช่องปาก ลดความร้อนในร่างกายได้อีกด้วย แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นโรคไตก็คือ หากรับประทานแตงโมมาก อาจจะเกิดอาการบวมน้ำได้ เพราะจะทำให้ไตทำงานได้ไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ หากใครที่มักเป็นตะคริวง่าย ให้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าช่วงนี้ทานแตงโมบ่อยหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อทานแตงโม น้ำตาลในแตงโมจะแพร่เข้าสู่เส้นเลือดง่ายค่ะ อาจทำให้เป็นตะคริวได้ง่ายขึ้นนั่นเอง หากชอบคลิปนี้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ Rainbowpolis และหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ให้คนที่ท่านรักและหวังดี ได้มาฟังสาระดีๆแบบนี้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ